สวัสดีครับผมก็ อ่ะ ช่องสูตรลับนำโชคเนาะวันนี้ก็จะเสนอสูตร เน้นร้อยนะสูตรนี้จะเน้นร้อยรองหน่วยซึ่งเป็นการ คิดวิเคราะห์คำนวณจาก สถิติ ที่ออกวันศุกร์นะครับผมเป็นสถิติที่ออกวันศุกร์ จะได้ตัวเด่นแค่สองตัวซึ่ง ล่าสุดที่ออกวันศุกร์ก็คือ งวดประจำวันที่หนึ่ง เก้า ปีหกหกอ่าวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกหก งวดนั้นผมวิเคราะห์ให้สี่กับห้า ซึ่งตัวที่เข้าก็คือเลขสี่ซึ่งผมให้สี่กับห้าเป็นหลักร้อยมันก็มาตรงเป๊ะเลยนะครับงวดนั้นวันศุกร์นั้น อ่า ช่องของเราแตกไปที่สามตัวสี่ แปดเจ็ด ตัวโต๊ดสองตัวผมให้แปดเจ็ดออกเจ็ดแปดออกสี่เจ็ดแปดนะครับ รอบนั้นหลักร้อยก็ถูกอ่ารอบนี้ผมเอาสูตรเก่ามาให้ดูซึ่ง หลายคนน่าจะลืมแล้วนะครับเพราะว่างวดที่แตก รอบนั้นก็คือปังมากนะครับ สี่แปดเจ็ด แปดเจ็ดตัวเดียวออกเจ็ดแปดบนนะ โอเคนะเดี๋ยวเอาสูตรนี้มาให้ดูกันอีกเพราะว่า คงลืมไปแล้วเพราะว่าหลายงวดแล้วนะครับผม ที่ไม่เข้าสามตัวแบบนี้ รอบนี้มาวันศุกร์อีกนะ วันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมอ่าครบรอบวันศุกร์อีกแล้วนะครับผม สถิติหวยวันศุกร์ มันจะมีตัวไหนเด่นมาดูกันเลยซึ่ง รอบนี้ผมเน้นร้อยคิดว่าน่าจะมาที่หลัก ร้อย อ่า มาดูที่ออกวันศุกร์นะสิบหก เดือนเจ็ดปีหกสี่นะย้อนหลังตั้งแต่ปีหกสี่เลย หาตัวเด่นที่จะออกวันศุกร์งวดถัดมานะครับก็คือใช้หลักแสนบวกด้วย หลักหน่วยบนแสนบวกหน่วยบนแล้วไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มนี่แหละคือจะได้สองตัวเด่นมาตัวก็คือห้าบวกห้าได้ศูนย์นะได้สิบอ่าได้สิบ สิบก็คือใส่ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยสองตัวนี้จะไปเป็นตัวเด่น ซึ่งผมบอกว่ามัน เน้นร้อย รองหน่วยเพราะมันเดินมา ร้อยกับหน่วยเยอะที่สุด งวดถัดมา งวดประจำวันศุกร์ที่หนึ่งเดือนสิบปีหกสี่ปีเดียวกันนะเขาออกไปที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะสามตัวท้ายหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวที่เข้าก็คือเลข หนึ่งนี่ ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวเนี่ยเลขหนึ่ง มาทั้งร้อยทั้งหน่วย อ่าเป็นเลขหามไปเลย หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะโอเค ถัดมานะครับก็หาวันศุกร์ตัวเด่นวันศุกร์งวดถัดมา วันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกสี่นะว่าจะออก ตรงวันศุกร์งวดถัดมาคือเลขอะไรที่เป็นตัวเด่น หลักแสนคือห้าบวกด้วยหน่วยก็คือหนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง อ่า ได้หกนะครับหกกับเจ็ดนะครับผม หกกับเจ็ด ใครชื่นชอบสูตรนี้เข้ามาดูได้นะครับผม รอบนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะ <laughs> หกกับเจ็ดเอามาดูงวดถัดมางวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกห้าซึ่งออกตรงกับวันศุกร์นะครับผมปีหกห้าปีถัดมาเลยเขาออกไปที่เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด เลขหกเลขเจ็ดตัวที่เข้าก็คือเลขหกนะมาที่หลักร้อย นี่เลขหก สองตัวมาตัว หรือจะมาคู่กัน อ่ะอันนี้ผมจะเขียนไว้ให้ตรงนี้ก็แล้วกันว่ามันมาอะไร มันมาร้อย แล้วก็หน่วย งวดนี้มาที่ร้อย ร้อยอย่างเดียวนะ โอเค หาตัวเด่นงวดถัดมานะครับเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด เก้าหลักแสนบวกด้วย แปด หลักหน่วยนะครับผมแปดหลักหน่วย เว้ยเกือบปากกานี้นะ <laughs> อ่ะเก้าบวกแปดได้เจ็ดนะครับ เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดมาดูงวดถัดมานะครับที่ออกตรงกับวันศุกร์นะตรงกับวันศุกร์ก็คือวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับงวดถัดมาก็ออกไปที่ สี่หนึ่งเจ็ดนะครับสี่หนึ่งเจ็ดตัวที่เข้าก็คือเลขเจ็ดมาที่ หลักหน่วยนะครับผม อ่ารอบนี้ไม่มีร้อยนะครับเจ็ดกับแปดมาที่หลักหน่วย สามงวดไม่มีเลขหลักสิบเลยนะ <laughs> เอาโอเคถัดมา เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ หลัก ร้อยคือเก้า ไม่ใช่หลักร้อยสี่หลักแสนคือเก้าบวกด้วยหน่วย เลขเจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกนะครับผม หก กับเจ็ดนะหกกับเจ็ด งวดถัดมาซึ่งออกตรงกับวันศุกร์นะครับผมก็คือวันศุกร์ที่สิบหก เดือนเก้าปีหกห้านะ เออเขามาวิที่ตัวไหนครับเจ็ดศูนย์สาม เลขท้ายสามตัวคือเจ็ดศูนย์สามตัวที่เข้าก็คือเลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดนะครับมาที่หลักร้อยอีกแล้วนะครับผม อ่ะเลขเจ็ดมาที่หลักร้อย ถัดมานะครับ เก้าสี่สามเจ็ดศูนย์สามตัวเด่นของงวดวันศุกร์ที่จะออกงวดถัดไป ตัวเด่นได้อะไรเก้าบวกสามนะครับผมแสนบวกหน่วย สองอ่าเก้าบวกสามเป็นสิบสอง ใส่สองกับสาม งวดถัดมา หวยออกวันศุกร์ก็คือวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกห้านะครับก็ออกไปที่ ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสาม ตัวที่เข้าก็คือเลขอะไร สองกับสามเข้าที่หลักหน่วยนะครับสามนะครับ เข้าที่หลักหน่วย งวดนี้มาที่หลักหน่วยนะ อ่ะ ถัดมานะครับสิบหกเดือนสิบสองปีหกห้าเนาะ หลักแสนคือแปดบวกด้วยหน่วยก็คือสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง กับสองนะหนึ่งกับสองจะมาไหม หนึ่งกับสองวันศุกร์งวดถัดมานะครับวันที่อะไรวันที่สามสิบเดือนสิบสองของปีหกห้านะครับตรงกับวันศุกร์ก็ออกไปที่สามตัวท้ายหนึ่งเก้าหกตัวที่เข้าก็คือเลข หนึ่ง อ่าเลขหนึ่งมาที่หลัก อะไรเอาร้อยแล้วก็หน่วยแล้วก็ร้อยอีกทีหนึ่งนะ งวดนี้มาที่หลักร้อยนะครับผม อ่ะ ถัดมานะครับ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกหลักแสนคือหนึ่งบวกด้วยหน่วยก็คือหกนะครับหนึ่งบวกหก อ่าจะได้เลขเด่นสองตัวก็คือเลข เจ็ดนะครับ กับแปด อ่ะ เจ็ดกับแปด มาดูงวดที่ออกวันศุกร์งวดถัดมานะครับสิบหกเดือนหกปีหกหกนะครับข้ามปีมาเลย โอ้โหทิ้งระยะยาวมากนะครับหกเดือน <laughs> สิบหก หก ปีหกหกก็คือปีนี้ออกไปที่แปดเจ็ดสอง ตัวที่เข้าก็คืออะไรครับสองตัวแปดกับเจ็ดนะครับแปดเจ็ดสองเข้าสองตัว อ่ารอบนี้เข้าสองตัวเลยนะครับ แปดกับเจ็ดมาแพ็คคู่ครับ มาหลักอะไรมาที่เลขหลักร้อย แล้วก็เลขหลักสิบ อ่ะ มาหลักสิบครั้งแรกเนี่ยนะครับ <laughs> เออตั้งแต่ปีหกสี่ มาร้อยกับสิบอ่าร้อยก็คือเลขแปดสิบก็คือเลขเจ็ดนะ ถัดมานะครับผม เอ่อ สองหกสี่แปดเจ็ดสองใช่ไหม หลักแสนคือสองบวกด้วยหน่วยสองบวกสองได้สี่ สี่กับห้า อ่ะเป็นตัวเด่นงวดถัดมานะครับผม จะมาหลักไหนอ่ะงวดถัดมาก็คืองวด ล่าสุดที่ออกวันศุกร์ก็คือวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกหกงวดนั้นออกไปที่เก้าหนึ่งห้า สี่เจ็ดแปด สามตัวสี่เจ็ดแปดตัวที่เข้าก็คือเลข สี่หลักร้อย ซึ่งผมเน้นสี่กับห้าไปรอบนั้นแตกสามตัวนะครับผม เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผม อ่ะ อ้าวมาหาตัวเด่นของรอบนี้ดีกว่า วันศุกร์ที่ เท่าไหร่ อ่าวันศุกร์ที่หนึ่งธันวา เนาะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองทิ้งมาสามเดือนนะครับผม หนึ่งธันวาคม ปีหกหก อ้าวก่อนที่จะ เข้าสู่ปีใหม่นะครับผม มันจะได้ตัวเด่นตัวไหนเนาะ เก้าก็คือหลักแสน เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดบวกด้วยหน่วยก็คือแปด เก้าบวกแปดได้เลขตัวนี้ครับสองตัวที่จะมา แน่ๆในสามตัวบนก็คือเลข เจ็ด กับแปด เจ็ดกับแปด จะมาหลักไหน อ่า เจ็ดกับแปดต้องมาแน่ๆก็คือย้อนดูจากสถิติดูครับผม ดูศูนย์ หนึ่ง หนึ่งมานะครับก็คือร้อย อ่าเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนเฉพาะหลักร้อยนะกี่งวดเนี่ย ร้อยหกกับเจ็ด มาร้อย เจ็ดกับแปดมาหน่วยนะครับออก ออกอะไรออกสี่หนึ่งเจ็ดนะฮะรอบนี้มาหน่วย อ่ะถัดมาด้วยหกกับเจ็ด หกกับเจ็ด มันมาที่เจ็ดศูนย์สามก็คือร้อยอ่า ถัดมาที่สองกับสาม สองกับสามเข้ามาที่ศูนย์เก้าสามอ่าเดินมาที่หลักหน่วย จากหลักหน่วย งวดถัดมาเขาได้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองก็ออกไปที่หนึ่งเก้าหก หลักร้อยอีกแล้วสลับตำแหน่งกันมาอีกแล้วหน่วยร้อย อ่าแล้วก็ถัดมานะครับได้เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดออกแปดเจ็ดสองก็มา ที่เจ็ดแปด สองตัวเลย มาร้อยแถมหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวด ล่าสุดก็คือได้สี่กับห้า สี่กับห้าเขาออกสี่ เจ็ด แปดก็มาที่หลัก ร้อยอีกแล้วนะครับผมร้อย จากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดหลักร้อยเดินไปที่กี่งวดอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดนะครับ โอ้ พลาดแค่พลาดหลักร้อยแค่ออกหลักหน่วย กับ อ่าหลักหน่วยสองครั้งเลยนะครับอ๋องวดไหนที่ออกหลักหน่วย <laughs> เออนี่นี่นี่อะไรอันนี้ก็คือหลักหน่วย เนี่ยคือเขาไม่มาร้อยแค่สองงวดจากหกงวดนะ นอกนั้นเก็บเรียบ หลักร้อยหกงวดติด <laughs> เก็บไปที่ หลักสิบเขาแถมมา ครั้งเดียวนะครับผม หลักสิบมาครั้งเดียวหลักหน่วยให้มาสามงวด หลักร้อยหกงวดเพราะฉะนั้นเจ็ดกับแปดนะครับผมรอบนี้นะ เจ็ดกับแปดถ้าจะติดอะไรไว้ผมขอวางไปที่ หลักร้อยก็แล้วกันนะ เจ็ดกับแปดต้องมีมาแน่ๆวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หกหกนี้ผมขอวาง เจ็ด กับ แปดนะ คิดว่าน่าจะเป็นเลขนี้หลักร้อย เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้าไม่มาหลักร้อย อันนี้ผมเน้นร้อยเลยนะถ้าไม่มาหลักร้อยผมคิดว่าน่าจะเป็นหลักหน่วย นะ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้าไม่มาหลักร้อยคิดว่าน่าจะเป็นหลักหน่วย อ่ะ ผมขอวางไว้แบบนี้ก็แล้วกัน เนี่ย อืม หรืออาจจะมาแพ็คคู่ก็ได้ รอบที่แล้วมา ออกอะไรออกสี่เจ็ดแปดอืมนี่ ผมวางไว้แบบนี้ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ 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 เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด นะเปอร์เซ็นต์มาได้เยอะที่สุด แต่ผมชอบ ตัวนี้มากกว่า น่าจะเป็นหลักร้อยอ่ะ แปดกับเจ็ด นะ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ กับ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ น่าจะเป็นตัวนี้มาหลักร้อย เจ็ดกับแปด ขอฟันไปที่หลักร้อยก็แล้วกันหลักหน่วยเป็นตัวรองเนาะ เน้นร้อยรองหน่วยอ้าวเราได้บทสรุปของหลักร้อยแล้วนะครับผม อ่ามันไม่ชนนะสูตรนี้มันไม่ชนกับสูตรอื่นนะ สูตรหลักสิบผมได้อะไรลงไปเรียบร้อยแล้วใครไล่ดูไปไล่ดูได้นะครับผม อ่าถ้าจะจับตอนนี้ ก่อนที่ผมจะจับชุดสรุปตัวเน้นให้นะครับผมหลักสิบ หลักสิบผมได้ตัวเดียวนะไม่รู้มีใครชอบหรือเปล่าแต่มีผมมีตัวรองชุดเต็มให้ด้วย หลักสิบตัวที่ชนก็คือเลขเก้านะ ส่วนหลักหน่วยมันชนกันที่สามตัวนี้นะครับก็คือ สี่ หก เจ็ดไปสี่ หก เจ็ดใช่ไหมเออใช่ สี่ หก เจ็ดชนสามตัว นะอันนี้คือหลักหน่วยนะ สี่ หก เจ็ดหลักสิบคือชนที่เก้าตัวเดียวส่วน หลักร้อย อ่า หลักร้อยนะผม ผมให้เน้นร้อยก็แล้วกัน หลักร้อยน่าจะเป็นตัวนี้สองตัวนี้แหละเจ็ดกับแปด ซึ่งตัวเลขไม่ชนกันพอดีจับคู่กันได้หมดเลย เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าสี่แปดเก้าหก แปดเก้าเจ็ดอ่ะลองจับคู่เอา กันได้นะครับผมนี่ อ่าผมให้หลักร้อยเน้นร้อยก็แล้วกัน สองตัวนี้เจ็ดกับแปด เป็นตัว เด่นของรอบนี้เด่นวันศุกร์ วันศุกร์น่าจะเด่นที่เจ็ดรองแปดเก้านะไล่ดูจากสถิติตัวนี้แล้ว เด่นเจ็ดรองแปดกับเก้า ตัวเลขไม่น่าจะหลุดกับเจ็ดแปดเก้าต้องมีติดแน่ๆเกือบทุกงวด มันมีพลาดแค่งวดเดียวหรือเปล่า เห็นปะ เจ็ด เจ็ด อันนี้แปดอันนี้เจ็ด อันนี้เจ็ด นี่เก้า อันนี้เก้า อันนี้เจ็ดอันนี้เจ็ดกับแปด เอารอบนี้ก็คือให้เด่นเจ็ด รองแปดกับเก้าไปเจ็ดกับแปดน่าจะติด วางไว้ที่หลักร้อยเลย อ่ะ ทบทวนกระบวนความตั้งแต่ สิบหน่วยแล้วก็ร้อยปิดท้ายด้วยร้อยนะครับผมเนาะก็ ฝากไว้ให้พิจารณานะครับผม อ่าแล้วงวดนี้อาจจะแตกสามตัวกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่าเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ